วันนี้วันหยุดนะคะ ไปทำงานมา4วัน แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ดูต้นไม้ที่ระเบียงมาประมาณ 5-6 วันแล้วนะคะ วันหยุดนี้ก็ขอมาดูสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งรวมเป็นกระถางขึ้นมาใหม่นะ ก็จะมีเศรษฐีเรือนนอก อันนี้นะคะ ใครไม่รู้จักบ้างลิ้นมังกรหรือบางคนก็จะเรียกว่าดาบพระอินทร์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเงินแล้วก็ว่านงาช้างนะคะ รวมปลูกอยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ จะเห็นว่าบันไดไอ้ตัวนี้เนาะ เศรษฐีเรือนนอกเนี่ยเขาจะชอบน้ำ เราก็จะมีถ้วยน้ำเล็กๆไว้ในกระถางให้รองก้นให้เขามีความชื้นตลอดนะคะ ส่วนตรงลิ้นมังกรกับว่านงาช้างเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบน้ำเนาะ แล้วก็ปล่อยให้เขาโล่งๆไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ตัวนี่นะคะ เป็นไง นี่คือเป็นต้นไม้ที่เราขอมาจากร้านโจ๊กนะคะ ที่เราแวะไปซื้อนะคะ ขอกิ่งเล็กๆมาแบบนี้นะคะ นี่คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แล้วก็นั่นต้นไม้เป็นไม้อวบน้ำที่เราปลูกไว้นะคะ ทรงสวยนะคะ ดูแล้วน่ารักเนาะนะ วันนี้มาดูนะคะว่าระเบียงแคคตัสของเรามีดอกอะไรบานบ้างนะคะ นี่คือมันเดียนัมนะคะ ยิมโนแคไรเซียมบันเนียนัมนะคะ วันนี้ก็บานอีกแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็สีชมพูหวานแหววอ่อนๆนะคะ เป็นสีองรสอ่อนๆเนาะ ก็คือไอตัวหนูดำนะคะ ตัวหนูดำนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ อันนี้เราไม่ได้ดูหลายวันเนาะ ก็จะเห็นว่าดอกแห้งไปแล้วค่ะ แต่เขาติดฝักมา มีฝักหนึ่งที่แดงสุกแล้วนะคะ อันนี้รอเก็บเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะ สีชมพูอ่อนๆนะคะ หวานน่ารักตะมุตะมินี่นะคะ เป็นไงคะ น่ารักเนาะ นี่ก็ออกดอกนะคะ ตัวนี้ขนนกเหลืองนะคะ ส่วนนะคะอันนี้ อ้าว ลืมชื่อซะงั้น วันนี้เนาะ สีชมพูดอกเล็กๆนะคะ คามิเน่เหลืองนะคะ คามิเน่เหลืองนะคะ ก็คือหนามเขาจะมีสีเหลืองเนาะ ดอกจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ส่วน แมมขนนกไม่ได้ออกดอกนะคะ อันนี้ก็ เข็มปักหมอนแมมนะคะ ก็ไม่ออกดอกเหมือนกัน ส่วนที่ ออกดอกวันนี้ก็จะมีบานอยู่นะคะ ก็คือ ตัวนี้เนาะ คามิเน่นะคะ ไม่ได้ออกมานานแล้วค่ะอันนี้ สงสัยช่วงนี้ก็จะเริ่มบานนะคะ ไม่ได้ดู 4-5 วันเนาะ ก็กลับมาดอกไม้บานนะคะ อันนี้ก็มีดอกใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ ส่วนอันนี้ นะคะ ต้นนี้ ดอกบานไปแล้วตอนไหนไม่รู้เนาะ แห้งหมดแล้วนะคะ เป็นติดฝักหมดแล้ว นี่ค่ะ อิรุสมุ เป็นไงคะ อิรุสมุ เนาะ กำลัง ขนปุกปุยนะคะ แล้วก็ นี่ มีหน่อแล้วนะคะ วันนี้ก็ที่เห็น ดอกไม้บานก็คือ ตัว น้อง คามิเน่นะคะ แล้วก็ ยิมโน บันเนียนัมนะคะ แล้วก็เอสโต นูดัมนะคะ ก็พอมีให้ออกดอกให้เห็นเรื่อยๆนะคะ บานอยู่เรื่อยๆเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีดอกที่เขา เกิดมาใหม่ๆนะคะ ขนปุกปุยอันนี้ก็อนาคตก็เดี๋ยวเขาก็จะบานอีกนะคะ นี่ก็มีตุ่มดอกขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ เรา ได้ฝักไปแล้ว1ต้นเนาะนะคะ ต้นนี้ก็คือ ตัวนี้นะคะ เราได้ฝักไปแล้วยังไม่ได้เพาะเมล็ดเลยนะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ดอกไม้บานเนาะ ส่วน หางกระรอกก็แตกหน่อ ดีมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้ นะคะ มีติดฝักไปแล้วต้นนี้ก็เก็บฝักไปเนาะ ยังไม่ได้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ ส่วน อันนี้ค่ะ อยู่กินจนต้นแตกเลยนะคะ ไม่เคยออกฝักเนาะ ไม่เคยแตกหน่อด้วยออกแต่ดอก นี่ก็เตรียมจะออกอีกแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูกันเนาะ มาท้ายด้วยน้องคาเมนี่น่ารักน่ารักนะคะ ไว้วันหลังมีดอกบานแล้วจะ อัปเดตให้ดูใหม่นะคะสำหรับต้นอื่นๆนะคะ วันนี้ก็สวัสดีแค่นี้นะคะ